เที่ยวกระบี่สี่เกาะในราคาเริ่มต้น สามพันห้าร้อย บาท รวมอะไรบ้างไปดูกัน รถตู้รับส่งสนามบินโรงแรม ห้องพักสองคืน สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ติดทะเลอีกด้วย มีอ่างกุชชี่ตรงระเบียง เอาไว้ถ่ายรูปสวยๆกันนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของโรงแรมนี้ค่ะ โรงแรมนี้จะติดริมทะเล มาฟังเสียงคลื่นทะเลด้วยกันนะคะ มีสระว่ายน้ำกลางแจ้งอีกด้วยค่ะ ได้อาหารมื้อเช้าสองมื้อค่ะ นี่คืออาหารหน้าตาของโรงแรมนี้ค่ะ มีหลายอย่างมากเลยนะคะ มีผลไม้แล้วก็น้ำผลไม้ของหวานค่ะ รับประทานอาหารริมทะเลได้บรรยากาศสุดชิลเย็นสบายด้วยค่ะ เรือหางยาวเที่ยวสี่เกาะ หาดไร่เร เกาะปอดะ เกาะไก่ เกาะทับทะเลแหวก ดำน้ำหนึ่งวัน กิจกรรมทั้งหมดราคาแค่เริ่มต้น สามพันห้าร้อย บาท สามวันสองคืน คุ้มสุดๆมากแม่ สนใจโปรแกรมทัวร์ แอดไลน์ at up to you tour หรือ Facebook up to you tour ได้เลยค่ะ